เรื่องของข้าวค่ะมาดูเรื่องของพืชผักผลไม้กันบ้างนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายหน่วยงานแล้วนะคะ ก็ร่วมการตรวจสอบสารพิษตกค้างในผักแล้วก็ผลไม้เพื่อสร้างความปลอดภัยทางด้านของอาหารด้วยค่ะพลตำรวจตรีจตุรงค์โชติดำรงรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เปิดโครงการเครือข่ายสายสืบผักผลไม้ปลอดภัย สายสืบผักสดภายใต้กิจกรรม กล้าท้าลองที่ตลาดยิ่งเจริญ ย่านสะพานใหม่ ซึ่งกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพตลาดสดยิ่งเจริญ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้น เพื่อให้ผู้ประกอบการผู้จำหน่ายรวมถึงเกษตรกรและผู้บริโภค เฝ้าระวังการใช้การจำหน่ายสารเคมีทางการเกษตรที่ผิดกฎหมาย เนื่องจากสารเคมีที่ปนเปื้อนในผักและผลไม้ เป็นอันตรายทั้งผู้ใช้และผู้บริโภคด้วยทางนี้ได้มีการสุ่มตรวจร้านค้าขายผักผลไม้ในตลาดสดยิ่งเจริญ ห้างสรรพสินค้า ตลาดค้าปลีกค้าส่ง ทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเพื่อตรวจสอบความปลอดภัยของผักและผลไม้ สร้างความเชื่อมั่นให้ผู้บริโภคว่าจะได้รับประทานผักและผลไม้ที่ปลอดภัยจากสารเคมีตกค้าง ก่อนที่จะขยายความร่วมมือไปยังแหล่งเพาะปลูกผักและผลไม้ทั่วประเทศต่อไป